มื้อนี้ได้มาไหว้พระหลวงพ่อวัดไร่ขิงครับพี่น้อง วันพระเอาบุญมาฝากพี่ฝากน้องเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้เราก็ได้เดินทางมาไหว้หลวงพ่อวัดไร่ขิงครับพี่น้อง นี่เป็นวันพระพอดีพอดีเลย คนก็ทรงสิหลายแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวก็มาไหว้หลวงพ่อวัดไร่ขิงครับ เดี๋ยวพาพี่น้องท่านผู้ชม ชมรอบวัดกันเลยครับพี่น้อง คนก็กำลังหลั่งเข้ามาครับพี่น้อง บรรยากาศด้านในก็จะเป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงอยู่ในอุโบสถครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งครับพี่น้อง ไปไหว้เพิ่นครับ มื้อนี้ได้มาไหว้พระหลวงพ่อวัดไร่ขิงครับพี่น้อง วันพระเอาบุญมาฝากพี่ฝากน้องเด้อครับพี่น้อง
ทุกวันนี้สุพรรณบ้านหนู คุณย่าคุณปู่ท่านดูขยัน
หัตถกรรมพื้นบ้านสมัยโบราณครับ
ครอบครัวฉันเป็นชาวนา ลงแขกกันมาแต่โบราณ
สมัยก่อนเพิ่นทำมาหากินแนวใด
จำได้ไหม ใครต้องไปช่วยเกี่ยว
จำลองเป็นภาพ
เดี๋ยวเดียวเข้ามาช่วยฉัน
ติดตามเบิ่งเลยครับ เพิ่นมีซุแนว มีตำข้าว มีการสารพัดครับ สมัยแต่กี้มันบ่ทันมีทันสมัยเนาะ สมัยก่อนเพิ่นก็ทำมาหากินกันแบบนี้ ชีวิตแบบบ้านๆ ครับพี่น้อง หลังจากเฮาไปไหว้พระแล้ว เฮาก็สิย่างชมบริเวณรอบวัดครับพี่น้อง สวยงามอีหลีครับ บรรยากาศดีครับพี่น้อง บรรยากาศในวัด มีงัวมีควาย สวนสัตว์ขนาดย่อม จัดแต่งไว้ได้สวยงามอีหลีครับพี่น้อง ภายในวัดไร่ขิงเด้อพี่น้อง บรรยากาศสวยงามอีหลีครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ พาพี่น้องย่างชมไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง บรรยากาศครับพี่น้อง อยู่ต่างๆ พี่น้องได้เบิ่ง สวยงามบ่พี่น้อง บรรยากาศภายในวัดเพิ่น อันนี้เพิ่นสิเป็นประจำวันเกิดพี่น้อง ประจำวันเกิด ปีลิง วันเกิดปีวอก เป็นผีเสื้อผู้ชายธาตุเหล็ก มิ่งขวัญ ลิงอยู่ที่ต้นขนุน โอ้ แล้วแต่คนเกิดเนาะพี่น้อง เกิดวันใดก็ตามราศี มกรา กุมภา มีนา ว่ากันไปครับพี่น้อง ราศีหยังก็ว่ากันไป โอ้ย บรรยากาศวัดร่มรื่นดีแท้ๆ พี่น้องเอ้ย ร่มรื่น ทางวัดก็สิเป็นน้ำซั่น เป็นแม่น้ำ
ทานข้าวทานก๋วยเตี๋ยวเรือแพฝั่งตรงข้าม ลงเรือได้เลยครับ บริการรับส่งฟรีครับ ทานข้าวทานก๋วยเตี๋ยวเรือแพฝั่งตรงข้าม ลงเรือได้เลยครับ บริการรับส่งฟรี
บรรยากาศ โอ้ย เบิ่งปลามันพี่น้อง โอ้ย ปลา ปลาสวายตัวนี้ โอ้ บรรยากาศ ข้างวัดเด้อพี่น้องนี่ ติดแม่น้ำอีหยังเนาะนี่ ให้อาหารนก ให้อาหารปลาครับพี่น้อง บรรยากาศ
ทานข้าวทานก๋วยเตี๋ยวเรือแพฝั่งตรงข้าม ลงเรือได้เลยครับ บริการรับส่งฟรีครับ ทานข้าวทานก๋วยเตี๋ยวเรือแพฝั่งตรงข้าม ลงเรือได้เลยครับ บริการรับส่งฟรีครับ
ผู้ใดอยากลงเรือก็เพิ่นก็ให้บริการฟรีเด้อ ไปกินข้าวฝั่งตรงข้ามครับพี่น้อง ฝั่งตรงข้าม สิข้ามไปฝั่งหนึ่ง มีบริการฟรีครับ เรือบริการฟรี พาพี่น้องไปกินข้าวฝั่งตรงข้ามพี่น้อง ปลาสวาย เอ้า โอ้โห เรียบร้อย ย่างไปเบิ่งไกลๆ นะพี่น้อง ย่างไปเบิ่งไกลๆ เบิ่งบรรยากาศ นก <laughs> ปลามัน เบิ่งกันยาวๆ ไปเลยพี่น้อง ดูกันยาวๆ ชมบรรยากาศไปด้วยกันครับ โอ้ย ปลาสวายมันกินขนมปัง พู้นน่ะ โอ้โห มันเล่นน้ำ ชมบรรยากาศไปเรื่อยครับพี่น้อง หม่องท่องเที่ยวเพิ่นหลายเนาะ วัดไร่ขิง หม่องเที่ยวหม่องหยังเพิ่นหลาย บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ย เพิ่นให้อาหารปลา